จ้ามากินข้าวกับนึ่งบักหุ่งเหิมกับปลาใส่ปลาทู บังปลาแดก ปลาทูบักหุ่งเอิม มื้อนี้
ไม่ได้กิน
กินแบบง่ายๆเลยมื้อนี้จ้า แซ่บบักหุ่งเหิมกันเลย หวาน ปลาทูก็บ่ซื้อตัวน้อยเด้ ตัวบักใหญ่พุ่นเด้ปลาทูก็เลย
อิหยัง
เดี๋ยวหัวมันจะหมัก
มือสามลูกอ่ะ
แซ่บไหมเนาะ นี่อาหารมันคือไหม
มักที่สุดเลยอ๋อ
อืมมักกันเลยกินเลย
กินเลย
อร่อย
มันจับกินเลยมันกระปุก ไม่อีก อืม ผมงานอืม
กินข้าวหน่อยกินข้าวใหญ่ๆอะ
อืมก็เข้ามาเลยเนาะ
ทำยังไงมันจะแสบมือ อืม
แต่ข้ามไงไปเนี่ยละลูกเอ้ยหลานเอ้ย
ทำยังไง โอ้แสบ
น้ำยังกะเสีย
ไผมา โอ้จะมาเบาแล้วบ่ ไผมา
สะอาด โอ้แซ่บ